ตอนแรกที่ทาน Estella Pro ก็คือเรามีความคาดหวังแค่ว่าเราอยากจะให้ประจำเดือนที่กระปิบกระปอยกับเรื่องกลิ่นในร่างกายเราเนี่ยกลิ่นในช่องคลอดอะค่ะหายไป แต่ปรากฏว่าสิ่งที่เราได้รับมามันมากกว่านั้น ตอนนี้ก็อายุเกือบเกือบสี่สิบปีแล้วค่ะคลอดมาได้ประมาณห้าปีแล้วล่ะหลังจากที่คลอดลูกมาก็รู้สึกว่าฮอร์โมนตัวเองเนี่ยมันมีการเปลี่ยนแปลงก็คือร่างกายตัวเองเปลี่ยนแปลงไปเยอะมากอย่างเช่นนอนไม่หลับประจำเดือนกระปิบกระปอยคิดว่าตัวเราเองเนี่ยฮอร์โมนยังไม่คงที่เรารู้สึกว่าผิวเราแห้งไปกั้นปัสสาวะเนี่ยกั้นไม่ค่อยอยู่ที่ตรวจภายในบอกเนี่ยก็คือว่าเนื่องจากประจำเดือนมันมาหลายครั้งมากมันทำให้เกิดการตกค้างในร่างกายทำให้ช่องคลอดเราไม่สมดุลทำให้ตรงเนี้ยเราได้กลิ่นในร่างกายของตัวเองออกมาเนี่ยมันก็ทำให้เราไม่มั่นใจในตัวเองมันมีผลกับชีวิตคู่ด้วยภายในนุชโอเคมากปกติไม่มีปัญหาอะไรแต่มันมีปัญหาที่ระดับของฮอร์โมนในร่างกายเราคุณหมอก็เลยสั่งฮอร์โมนให้ทานแล้วก็จนไปทั้งเรื่องของมือชาก็ไปหาคุณหมอมือชาคือมันก็หาคุณหมอแยกกันทีละทีละครั้งอะไรเงี้ยซึ่งตรงนี้ก็ทำให้รู้สึกแบบมันยุ่งยากพอสมควรที่เราต้องไปหาหมอแบบปีนึงนี่คือต้องไปหลายครั้งมากเพราะคุณหมอนัดติดตามอยู่เรื่อยๆเราหาหาอะไรดีไหมที่เราจะต้องแบบให้มันดีต่อสุขภาพเราด้วยไม่มีผลเอฟเฟกต์กับร่างกายในอนาคตจนกระทั่งได้มาเจอ Estella Pro อะค่ะที่ได้เห็นแล้วเอ้ยลองอ่านดูมันมีความลักษณะที่เราได้เช็คอาการตัวเองอะมันมีความคล้ายของเราอยู่ในนั้นมากเลยทานไปได้สามวันรู้สึกเลยว่ามีการหลับที่สบายขึ้นปกติจะเป็นคนที่หลับง่ายแต่พอตื่นมาแล้วเนี่ยจะนอนไม่หลับเรารู้สึกว่าเราหลับยาวเลยจนถึงเช้าเนี่ยตื่นมาแล้วมันสดชื่นคือกลางวันเนี่ยเราไม่รู้สึกอ่อนเพลียเลยเรื่องกลิ่นในร่างกายจากการที่ประจำเดือนกระปิบกระปอยเนี่ยได้ทาน Estella Pro ไปเนี่ยมันทำให้เรารู้สึกเลยว่ากลิ่นในร่างกายเราดีขึ้นเดือนที่หนึ่งเนี่ยเราเริ่มเห็นแล้วว่ามันแบบจางๆไปนะกลิ่นดีขึ้นเดือนที่สองเนี่ยเอ้ยเริ่มหายไปพอเดือนที่สามเออเราทานต่อเนื่องมาเนี่ยทำให้เราเห็นเลยว่ากลิ่นหายไปเลยมั่นใจมากขึ้นปกติเนี่ยเรายกของบ้างเวลาที่ออกไปทำงานเนี้ยค่ะเราก็คิดไปเองว่าเอ้ยเรายกของหนักหรือเปล่านะเลยทำให้เวลาเราปวดปัสสาวะเนี่ยจะเข้าห้องน้ำแทบไม่ทันเลยพอได้เช็คอาการวัยของคนเป็นวัยทองเฮ้ยเราก็เป็นอยู่ในนี้นี่นาอะไรเงี้ยหนึ่งในอาการวัยทองมันคือเรื่องของการกลั้นปัสสาวะไม่อยู่ด้วยอาการกลั้นปัสสาวะอะไรทุกอย่างก็ดีขึ้นมันดีขึ้นเยอะมากนะคะเวลาตักของเนี่ยมันจะแบบเหมือนช็อตที่มือเนี่ยตอนนี้คือแทบจะไม่มีมือชาแล้วคือผิวเนี่ยปกติจะเป็นคนที่ผิวแห้งทั้งตัวเลยนะคะผิวตัวเนี่ยจะแห้งมากถึงขนาดที่คุณหมอต้องให้แบบเหมือนกับเป็นครีมพิเศษอะคือครีมทั่วไปตามท้องตลาดอะนุชจะใช้แล้วเอาไม่อยู่คือรู้สึกเลยว่าผิวมันชุ่มชื้นขึ้นไม่เป็นเลยที่มือที่หน้าไม่เป็นเลยไม่ลอกด้วยตอนแรกที่ทาน Estella Pro ก็คือเรามีความคาดหวังแค่ว่าเราอยากจะให้ประจำเดือนที่กระปิบกระปอยกับเรื่องกลิ่นในร่างกายเราเนี่ยกลิ่นในช่องคลอดอะค่ะหายไปแต่ปรากฏว่าสิ่งที่เราได้รับมามันมากกว่านั้นเรารู้สึกว่าผิวเราดีขึ้นนะคะอาการกลั้นปัสสาวะอะไรทุกอย่างก็ดีขึ้นคือมันได้มากกว่าสิ่งที่เราคิดอีกเพราะว่าสิ่งที่ Estella Pro ใส่ไป รู้สึกได้เลยว่ามันเป็นสิ่งที่เป็นเกรดพรีเมียมมากๆเลยอะค่ะ คือผู้หญิงคนหนึ่งที่มีครอบครัวแล้วก็ต้องเลี้ยงลูกไปด้วย แล้วก็เราก็ทำงานด้วยอะค่ะ มันคือสิ่งที่เราค้นหาอยู่ว่าเราอยากได้อะไรที่มันง่ายต่อการดูแลสุขภาพ มันสวยขึ้นจากภายในอะค่ะ อยากแบ่งปันให้เพื่อนๆนะคะ ได้มีโอกาสได้มาทาน Estella Pro แบบนุชบ้างค่ะ